ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้หลาย ๆ คนกำลังรอเงินก้อนคิดเรื่องเงินนะคะ คิดเรื่องเงินรอเงินก้อนนะคะ โชคลาภค่อนข้างดีนะคะ คุณคิดเรื่องบ้านหลาย ๆ คนอยากจะซื้อบ้านนะคะ คุณมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ วันนี้เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ หลาย ๆ คนกำลังคิดเรื่องเก็บเงิน อยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนกำลังคิดอยากจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือไปไหว้พระบรมรูปทรงม้า หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงิน ใครคิดจะซื้อบ้านมีโอกาสได้ซื้อนะคะ ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ลงทุนได้เลยนะคะ โชคลาภเด่นมากๆนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณพ่อของคุณนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีแดง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 744 นะคะ 744 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ